ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยอีกแล้วนะครับครับครับมื้อนี้มีโอกาสนะครับมามาส่งลุงอ่าของพี่ของน้องนะครับทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปุ๋ยขี้ไก่แกบครับกระสอบใหญ่ๆกระสอบเคลือบกระสอบหัวอาหารกระสอบเบทาโกนะครับสั่งพิเศษสินค้าราคาพิเศษนะครับจัดส่งให้ลูกค้านะครับเพิ่นสั่งไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งพัน นะครับสองร้อยห้าสิบ กระสอบนะครับอ่า รถ พ่วงบ่สามารถที่เข้าได้นะครับก็เลย อ่าขอราคาบวกของรถหกล้อนะครับเป็นราคาปลีกให้เพิ่นนะครับ นะครับยงอยู่ สองจุดสาม จุดนะครับ นะครับ นะครับสนจิตสนใจติดต่อกันก็ได้ครับที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า นะครับปุ๋ยขี้แกบคุณภาพนะครับของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับการันตีคุณภาพนะครับกระสอบใหญ่ๆเต็มๆนะครับบรรทุก อ่าบรรจุนะครับส่งให้ลูกค้าเพียงพี่เพียงน้องนะครับตามภาพนะครับสินค้าตรงปกนะครับที่ อ่า หลายๆนะครับแกบหน่อยนะครับ นะครับสำหรับที่นี่ครับมาใส่อ่าแปลงมันสำปะหลังนะครับแปลงมันสำปะหลังอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ใส่แล้วเห็นผล นะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับให้ลูกค้านะครับในยุคอ่า ปุ๋ยแพงนะครับปุ๋ยแพงปุ๋ยเคมีแพงหันมาใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับ อ่า รีบๆนะครับปุ๋ยขี้ไก่แกบปีนี้คาดว่าราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นไปตามกะสินค้าทุกประเภทนะครับ อ่าช่วงนี้ยังราคาจัดส่งนะครับราคาปลีกอยู่ที่สามกระสอบหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือว่าจะเป็นเหมาเป็นรถหกล้อกระสอบละสามสิบบาทกะบางพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็สามสิบสามบาทนะครับบางพื้นที่ก็สามสิบห้าบาทแล้วแต่นะครับผม